มันคืออะไร หลอกให้ฉันขนยาให้เหรอ
โธ่จือฉีฉัน
ทำไมคุณทำแบบนี้ คุณเคยคิดไหมถ้าถูกจับได้ฉันตายแน่
โธ่ฉันก็ถูกบังคับนะ
ฉันหยีพูดถูกจะไม่น่าไว้ใจคุณเลย
จือฉีจือฉีจือฉีฟังฉันพูดก่อน ฟังฉันพูดก่อน นี่จือฉี จือฉี จือฉีจือฉี จือฉี จือฉี จือฉี
ปล่อยฉันนะ ปล่อยฉัน
ใจเย็นก่อนได้ไหม
ปล่อยฉันนะ